สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ปิดเทอมไป เราปิดเทอมไปเป็นระยะเวลาถึงหนึ่งเดือนนะคะ นักเรียนลืมหรือยังคะ เราเรียนเรื่องอะไรไปแล้วคะคราวที่แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในห้องเรียนออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ วิธีการเรียนก็เหมือนเดิมนะคะ ตอนเช้าครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียน เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำงานตามที่คุณครูบอกตามคลิป เสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งงานมาที่ลิงก์ส่งงานเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องชนิดของวัสดุค่ะ อ่าสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูคลิปการทดลองเรื่องชนิดของวัสดุของเรานะคะนักเรียนจะเห็นว่าสิ่งต่างๆรอบตัวนักเรียนเนี่ย อ่าเป็นสิ่งที่มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ พวกนี้เราเรียกว่าวัตถุนะคะ โดยวัตถุต่างๆทำมาจากวัสดุต่างๆกันนะคะ วัตถุต่างกันนั้นมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมารู้จักกันนะคะ เริ่มต้นเลยอ่าสมมุติครูมีอ่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างนะคะอ่าลูกกุญแจนี้สมมติครูมีกุญแจนี้นะคะนักเรียนทราบไหมว่าวัตถุชิ้นนี้ทำมาจากวัสดุอะไรบ้างนะคะอ่าดูนะคะ อันนี้เป็นที่ห้อยของเขาทำจากอะไรคะอ่าทำจากไม้อ่าตัวที่ห้อยลงมา อันนี้ทำจากอะไรคะ อ่านี่เรียกว่าโลหะ ต่อไป ตัวกุญแจเลย วัสดุที่ใช้ทำอันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือโลหะ ส่วนตรงนี้ของกุญแจด้านบนนี่คือทำจากอะไรคะพลาสติกนะคะอ่าทีนี้เรามาดูหนังสือเรียนของเรานะคะนักเรียนเปิดในหน้าหนึ่งร้อยค่ะ เปิดหน้าหนึ่งร้อยนะคะ เราจะทำพร้อมกันเลยนะคะ อ่าในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยนะคะ การสังเกตชนิดของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนะคะอ่าอันแรกเลยคือหนังสืออ่าหนังสือเล่มนี้ทำจากวัสดุกี่ชนิดคะ นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะทำลงไปเลยนะคะอ่านี่คือหนังสือต่อไปนักเรียนดูยางลบอ่ายางลบชิ้นนี้ทำจากวัสดุ กี่ชนิดคะ วัสดุที่ใช้ทำนี่คืออะไร วัสดุนะคะ ยกตัวอย่างอ่าอันนี้ครูบอกให้นะคะ คือทำจากยางนะคะ ต่อไปอันที่สามลูกกุญแจ อ่ากุญแจพวกนี้ทำจากวัสดุกี่ชนิดคะ มากกว่าหนึ่งไหมคะอ่าถ้ามากกว่าก็ติ๊กในช่องมากกว่านะคะ วัสดุใช้ทำมีอะไรบ้าง เขียนลงไปเลยค่ะ ต่อไปหินถูตัวอ่าหินถูตัว ทำจากวัสดุกี่ชนิดคะหนึ่งหรือสองหรือมากกว่าติ๊กเลยนะคะทำจากอะไรติ๊กด้วยนะคะ อ่าต่อไป กบเหลาดินสออ่าอันนี้กบเหลาเห็นไหมคะ อ่านี่เป็นรูสำหรับกบเหลาข้างในนะคะนักเรียนคิดว่าทำจากวัสดุกี่ชนิดคะหนึ่งชนิดหรือมากกว่าอ่าและทำด้วยวัสดุอะไรบ้างนะคะอันดับต่อไป อ่าเก้าอี้ไม้เห็นไหมคะเก้าอี้ไม้ตัวนี้ทำจากวัสดุมากกว่าหนึ่งหรือหนึ่งชนิดคะอ่าดูนะคะทำจากอะไรบ้างตัวนี้นะคะตัวนี้ดูนะคะแต่เราไปเขียนด้วยนะคะทำจากวัตถุอะไรอ่ะอันต่อไปเป็นรองเท้าผ้าใบนักเรียนสามารถดูของตัวเองได้นะคะของครูมันไม่สุภาพนะคะนักเรียนเอาผ้าใบของตัวเองมาดูว่ามีวัสดุกี่ชนิดทำจากอะไรบ้างนะคะอ่ะอันต่อไปนักเรียนดูแก้วใบนี้อ่าแก้วใสใบนี้นะคะ ทำจากวัสดุหนึ่งชนิดขึ้นไปหรือหลายชนิดนะคะวัสดุที่ใช้ทำคืออะไรนะคะเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมทำไมคะอ่าอย่าลืมกดส่งมาที่ลิงก์ส่งงานของครูนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ